ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ชี้ขาดใครเข้าชิง ลิเวอร์พูลบุกลุยอาร์เซนอลยกสองคาราบาวคัพ พี พี ที วี ยิงสด หงแดงลิเวอร์พูลเกมแรกบุกเยอะแต่จบสกอร์ไม่ได้เองทำให้ต้องลุ้นยกสองจัดมินามิโนะและโชต้าเยือนรังปืนใหญ่อาร์เซนอล ที่หวังทุบในบ้านใส่ชื่อซาก้าพร้อมด่วนลุ้นลิ่วชิงดำในการแข่งขันฟุตบอลคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดสองคืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปรีวิวฟุตบอลคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดสองอาร์เซนอลปะทะลิเวอร์พูลเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถ่ายทอดสด พี พี ที วี สนามเอมิเรตส์สเตเดียม ขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท อินโก แปดแปด หรือคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลยครับ มิเกลอาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลพาทีมเสมอกับลิเวอร์พูลในเกมนัดแรกไป ศูนย์ต่อศูนย์ ส่วนในลีกไอ้ปืนใหญ่ได้ขอเลื่อนเกมกับสเปอร์เมื่อสุดสัปดาห์ออกไปก่อน ความพร้อมเกมนี้อาร์เตต้าถือว่ามีปัญหาพอสมควรเริ่มจากจะไม่มีกรานิตชาก้าที่รับใบแดงมาจากเกมที่แล้วรวมถึงเซดิกโซเรสที่เจ็บมาจากเกมล่าสุดในรายมาตินโอเดกาดที่ยังติดโควิดอยู่ส่วนพวกที่เลี่ยงอยู่แล้วก็จะมีเอมิลสมิธโรและทาคิโร่โทมิยาสุ อีกทั้งเพิ่งปล่อยเซดคราเซนัตไปให้มาร์เซย์ ด้านปีแอร์เอมริกโอบามยองที่บินกลับอังกฤษแล้วแต่ยังมีปัญหากล้ามเนื้อหัวใจ หลังหายจากการติดเชื้อโควิดส่วนพวกที่ยังไปรับใช้ทีมชาติในเวทีแอฟริกันเนชั่นคัพก็จะมีนิโคล่าเปเป้โมฮัมเหม็ดเอลเนนีและโทมัสปาเต การจัดทัพจะมาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ประตูเป็นอารอนแรมสเดลแนวรับมีคาลัมแชมเบอร์ร็อบโฮดิงกาเบรียลมากันเยสและคีแรนเทียนีแดนกลางขยับเบนไว้ขึ้นมาเล่นร่วมกับอัลเบิร์ตซัมบี้โลคองกาโดยมีบุคโยซาก้าและกาเบรียลมาติโนลีทำเกมริมเส้นแนวรุกวางอเล็กซองลากาเซตยืนอยู่หลังทางเอ็ดดี้เอ็นเคเดีย ทางฝั่งเจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลพาทีมเปิดบ้านไล่ถลุงเบรนท์ฟอร์ดมาในเกมล่าสุด สามต่อศูนย์ ส่วนในคาราบาวคัพนัดแรกหงแดงทำได้แค่เปิดบ้านเสมอไอ้ปืนใหญ่ไปแบบไม่มีสกอร์ ศูนย์ต่อศูนย์ สภาพทีมเกมนี้คล็อปต้องลุ้นความฟิตของอเล็กซ์ออกเลตแชมเบอร์เลนที่เจ็บมาจากเกมกับเบรนท์ฟอร์ดส่วนพวกที่ยังชวดใช้งานจะมีเตโกอัลคันตารา นาธาเนียลฟิลิป ฮาวิเอลเลียตและดีวอกโอริกีที่เดี้ยงอยู่ก่อนแล้วรวมไปถึงโมฮัมเหม็ดซาลาห์ นาบีเกตาและซาดิโอมาเน่สามนักเตะที่ไปทำศึกแอฟริกันเนชั่นครับ การจัดทัพจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ประตูเป็นอลิสันเบเกอร์แนวรับมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเจลมาติปเฟอร์กิลฟันไดและแอนดรูโรบสันแดนกลางวางจอแดนเฮนเดอร์สันฟาบินโยและเคอร์ติสโจนคอยคุมเกม ส่วนสามแนวรุกใช้ทาคุมิมินามิโนะโรเบโตฟีมิโนและดิโก้โชตาคอยประสานงานร่วมกัน รายชื่อนักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม อาร์เซน่อล สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง อารอน แรมสเดล คาลัม แชมเบอร์ ร็อบ โฮลดิ้ง กาเบรียล มากันเยส คีแรน เทียนี บูคาโย ซากา เบนไวท์ อัลเบิร์ต แซมบี้ โลคองกา กาเบรียล มาติโนลี อเล็กซอง ลากาเซต เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย ลิเวอร์พูล สี่ สาม สาม อลิสัน เบเกอร์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โน เจลมาติป เฟอร์กิล ฟานไดค์ แอนดรู โรเบร์ตสัน จอร์แดน เฮนเดอร์สัน ฟาบินโย เคอร์ติส โจน ทาคุมิ มินามิโนะ โรเบโต ฟีร์มีโน่ เดียโก้ โชตา ผู้ตัดสินมาติน แอตกินสัน อัปเดตการบาดเจ็บของเตียโก้และโอริกี้ เตียโก้ อัลคันตาราเตรียมกลับมาซ้อมเต็มที่หลังพักเบรกทีมชาติครั้งต่อไป หลังจากไม่ลงเล่นมาตั้งแต่เกมชนะนิวคาสเซิลในวันที่ สิบหก ธันวาคม กองกลางชาวสเปนติดเชื้อโควิด สิบเก้า และได้รับบาดเจ็บในเวลาต่อมา ในขณะที่ดิวอกโอริกี้น่าจะกลับมาซ้อมเต็มที่หลังเกม เอฟ เอ คัพกับคาร์ดิฟช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ เปปินลินเดอร์กล่าวในระหว่างการแถลงข่าวก่อนเกมกับอาร์เซนอล หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเตียโก้จะกลับมาซ้อมเต็มที่ได้หลังเบรกทีมชาติ เพื่อเตรียมตัวสำหรับเกมกับคาร์ดิฟ ส่วนดีวอกจะไม่พร้อมจนกว่าจะถึงหลังเกมกับคาร์ดิฟ เขาแสดงให้เห็นทันทีว่าเขามีของ ลินเดอร์พูดถึงการกลับมาของเอลเลียต เปปินลินเดอร์ยินดีที่ฮาวิเอลเลียตกลับมาฝึกซ้อมเต็มที่ แต่เน้นย้ำว่าลิเวอร์พูลจะต้องอดทนในการเรียกความฟิตของเขากลับมา หลังจากเจ็บข้อเท้ายาวตั้งแต่เกมเยือนลีดยูไนเต็ดในเดือนกันยายน ผู้ช่วยผู้จัดการทีมกล่าวถึงเอลเลียตกับ ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ดอท คอม ว่า ผมต้องบอกว่าเขาไม่ได้สูญเสียความหลักแหลมในเชิงฟุตบอลไปเลย เขาแสดงให้เห็นในทันทีว่าเขามีอะไรในตัว มันจะเป็นคดีฆาตกรรมถ้าเขาไม่ได้ลงเล่นหากซ้อมได้อย่างนี้ แต่เรารู้ว่ามันยังเป็นจุดเริ่มต้นของเขาในการซ้อมร่วมกับทีม เขาต้องการเวลาและแน่นอนว่าเราจะทำทีละขั้น นักเตะบางคนไม่เคยต้องเคาะประตู เขาวิ่งทะลุมันมาเลย และเขาเป็นหนึ่งในนั้น ในขณะที่นาธานีเอล ฟิลิปก็ได้ร่วมซ้อมเซสชั่นล่าสุดของทีมหงส์แดง หลังหายเจ็บกระดูกโหนกแก้มระหว่างเกมแชมเปี้ยนลีกนัดบุกชนะเอซีมิลานในเดือนที่แล้ว ลินเดอร์กล่าวเสริมว่าเขามีพรสวรรค์ด้านการสกัดบอลด้วยศีรษะจากเส้นประตูบนพื้น มันน่าเหลือเชื่อมาก เขาซ้อมได้ดีมากและเรามีความสุขในเรื่องที่เขาอยู่กับเรา มีการคาดการณ์มากมาย การพูดคุยมากมายเกี่ยวกับตัวเขา แต่เขาเป็นซูเปอร์เซนเตอร์ฮาฟ และเขาพิสูจน์ให้เห็นในเรื่องนี้ทุกครั้งที่เขาเล่นให้กับเรา เขาเคยและเป็นนักเตะสำคัญในทีมของเรา ขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬา รับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท อินโก แปดแปด หรือคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลยครับ เป๊ป ลินเดอร์ผู้ช่วยของเจอร์เก้น คล็อปป์ออกมายืนยันว่าอเล็กซ์ อ็อกเลดแชมเบอร์เลน กองกลางจะไม่พร้อมสำหรับเกมเยือนอาร์เซนอลในคาราบาวคัพรอบตัดเชือกนัดสองในคืนวันพฤหัสบดี หลังได้รับบาดเจ็บข้อเท้าจากนัดพบเบรนท์ฟอร์ด หงส์แดงจะเดินทางไปยังลอนดอนเหนือ โดยหวังจะตีตัวเข้ารอบชิงคาราบาวคัพให้ได้ ทีมของคล็อปป์จะไม่มีอ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนสำหรับรอบรองชนะเลิศนัดสองหลังจากดาวเตะรายนี้ได้รับบาดเจ็บข้อเท้าจากเกมถล่มเบรนท์ฟอร์ด สามต่อศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เขาถูกแทนที่โดยทาคุมิมินามิโนะเพียง ห้า นาที หลังจากมงทำประตูได้ที่แอนฟิลด์ โดยหลังจบเกมวันอาทิตย์คล็อปยืนยันว่าออกซ์เลดแชมเบอร์เลนข้อเท้าพลิก ถ้าเราพูดถึงออกซ์เราควรพูดถึงผลงานที่โดดเด่นของเขาก่อน ลินเดอร์กล่าว เขามีความสำคัญกับเรากับทีมมาก เพราะเขาเล่นในตำแหน่งต่างๆได้มากมาย มีคุณภาพสูง เมื่อวานผมได้คุยกับเขาแล้ว และเขาก็รู้สึกโอเค มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น และเขาหวังว่าจะซ้อมได้ในช่วงสุดสัปดาห์ แต่เกมวันพฤหัสบดียังเร็วเกินไป เราจะประเมินกันวันต่อวัน ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวเตรียมเรียกริสวิลเลียมกองหลังดาวรุ่งคืนจากการยืมตัวกับสวอนซี หลังจากเขาแทบไม่ได้รับโอกาสลงสนามเลยในแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลนี้ วิลเลียมวัย ยี่สิบ ปีก้าวขึ้นมาจากทีมอะคาเดมี่และลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ไปถึง สิบเก้า นัดในฤดูกาลที่แล้ว โดยทีแรกเขาหวังว่าจะเล่นฟุตบอลในทีมชุดใหญ่ตามปกติ กับการย้ายไปยังสวอนซีแบบยืมตัวจนจบซีซั่น อย่างไรก็ตามรัสเซลมาตินกุนซือหงส์ขาวให้โอกาสเขาเล่นตัวจริงแค่สี่นัดเท่านั้นในลีก และอีกหนึ่งเกมในคาราบาวคัพ รายงานจากเว็บไซต์โกระบุว่าหงส์แดงกำลังวางแผนที่เรียกคืนกองหลังดาวรุ่งรายนี้จากการปล่อยยืม เนื่องจากพวกเขารู้สึกว่าการพัฒนาของเขาจะดีกว่านี้ในฐานะเซนเตอร์แบ็กตัวเลือกที่ ห้า ในทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์ การกลับมาของเขาอาจจะเป็นการปูทางให้แนทฟิลิปย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในเดือนนี้ โดยดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีกำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสร ลิเวอร์พูลปัดดีลยืมตัวพ่วงซื้อขาดแนทฟิลิปหวังขายขาดสถานเดียว ลิเวอร์พูลได้บอกปัดข้อเสนอยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดแนทฟิลิปจากวัตฟอร์ดในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคม และแสดงท่าทีต้องการขายขาดปราการหลังวัย ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้น ฟิลิปกลายเป็นเพียงตัวเลือกในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอันดับท้ายๆของเจอร์เก้น คล็อปป์ในฤดูกาลนี้ หลังจากที่พวกเขาปิดดีลคว้าตัวอิบราฮิมาโกนาเต้ปราการหลังวัย ยี่สิบสอง ปีจากอาร์เบไลป์ซิกมาร่วมทัพด้วยมูลค่าราว สามสิบหก ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ โดยรายงานล่าสุดจากนิวโจนส์ผู้สื่อข่าวโกประเทศอังกฤษชี้ว่า หงส์แดงได้บอกปัดข้อเสนอยืมตัวของวัตฟอร์ดพ่วงออปชั่นซื้อขาดหากทัพแตนอาละวาดรอดพ้นจากการตกชั้นในซีซั่นนี้สำเร็จ พร้อมกับแสดงท่าทีต้องการขายแข้งรายดังกล่าวออกจากทีมทันทีเท่านั้นที่มูลค่า สิบห้า ล้านปอนด์ ทั้งนี้เบอร์ลี่เป็นสโมสรที่จับตาสถานการณ์ของฟิลิปอย่างใกล้ชิด โดยรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโคระบุว่าเดอะคลาเลตมีเจ้าตัวเป็นเป้าหมายตัวแทนของเจมส์ทาคอฟสกี้หากเซนแบ็กคีแมนถูกนิวคาสเซิลฉกตัวไปร่วมทัพในตลาดหน้าหนาว ปูดหงขึ้นแท่นตัวเต็งคว้าเลนาโตร่วมทัพ มีรายงานว่าลิเวอร์พูลกลายเป็นตัวเต็งในศึกชิงลายเซ็นของเลนาโตซานเชสกองกลางคนสำคัญของลิวมิดฟิลด์วัย ยี่สิบสี่ ปีเพิ่งพาตราหมาคว้าแชมป์ลีกเอิงเมื่อซีซั่นก่อน และเคยตกเป็นข่าวว่าได้รับความสนใจจากวูฟแฮมตันเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เชื่อกันว่าสโมสรใหญ่อย่างอาร์เซนอลและบาร์เซโลนากำลังติดตามสถานการณ์ของแข้งทีมชาติโปรตุเกส ขณะที่ดาวเตะรายนี้ยังเหลือสัญญากับต้นสังกัดเพียง สิบแปด เดือนเท่านั้น ทว่าเอลนาชงงานรายงานหงแดงกลายเป็นตัวเต็งในศึกชิงลายเซ็นของซานเชส โดยพวกเขาคืบหน้าไปมากในการเจรจาเพื่อคว้าแข้งรายนี้ไปร่วมทัพ นอกจากนี้รายงานยังระบุว่าต่างดาวไม่อยู่ในสถานะที่จะคว้าซานเชสไปร่วมทัพได้ซึ่งทำให้คู่แข่งของลิเวอร์พูลลดลงไปอีกรายหนึ่ง แม้มีอาการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าตามรบกวนช่วงต้นซีซั่นแต่ซานเชสก็กลับมาลงสนามได้แล้วโดยเป็นตัวจริงไป สิบสาม นัดและตัวสำรองอีก สาม เกม พี่เจิดรอไปก่อนแอตมาดริดไม่ปล่อยโซเรสกลางซีซั่น แอตเลติโกมาดริดไม่มีความสนใจที่ปล่อยลุยส์โซเรสกองหน้าคนสำคัญชาวอุรุกวัยออกจากทีมในช่วงตลาดนักเตะเดือนนี้ถึงแม้โซเรสกำลังจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลก็ตามตามรายงานจากโกสื่อแวดวงลูกหนังชื่อดังเมื่อวันพุธที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา ตลอดช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมามีกระแสข่าวหนาหูว่าโซเรสมีความสนใจที่ย้ายไปแอสตันวิลล่าภายในเดือนนี้เพื่อได้ร่วมงานกับกุนซือสตีเวนเจอราร์ด อดีตเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลถึงขนาดที่ยอมปัดข้อเสนอจากทั้งโครินเทียนแอตเลติโกมิไนโรและอีกหนึ่งสโมสรนิรนามจากซาอุดิอาระเบีย อย่างไรก็ตามล่าสุดโกได้อ้างอิงข้อมูลจากแหล่งข่าววงในของแอตมาดริดว่าทีมของกุนซือดิเอโกซิเมโอเน่ต้องการที่เก็บยอดดาวยิงวัย สามสิบสี่ ปีไว้กับทีมจนจบฤดูกาลซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นสิงห์ผงาดก็อาจจะรอเซ็นโซเรสแบบฟรีๆเมื่อนักเตะหมดสัญญากับตามีสิ้นเดือนมิถุนายน สำหรับฤดูกาลนี้โซเรสลงเล่นให้แอตมาดริดไปแล้วรวมทุกรายการ ยี่สิบเจ็ด นัดทำได้ เก้า ประตูทว่าเจ้าตัวทำประตูในเกมลีกไม่ได้มาตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนปีก่อน หรือหึงบาโลเตลลี่ตกเป็นเป้าเสริมทัพทีมพรีเมียร์ลีกมาริโอบาโลเตลลี่หัวหอกชาวอิตาลีในวัย สามสิบเอ็ด ปีตกเป็นเป้าในการเสริมทัพของนิวคาสเซิลในตลาดซื้อขายนักเตะ โดยประธานสโมสรอาดานาเดมิสปอร์ต้นสังกัดของเกรียนโอ ในเตอร์กิชซูเปอร์ลีกได้ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดอกถึงความเคลื่อนไหวดังกล่าวด้วยตัวเอง บาโลเตลลี่เคยได้รับการจับตาเมื่อครั้งแจ้งเกิดกับอินเตอร์มิลานในฐานะแข้งดาวรุ่งก่อนที่เจ้าตัวจะโลดแล่นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับแมนซิตี้และลิเวอร์พูลเมื่อครั้งอดีต มูรัตซานชาร์กประธานสโมสรได้ให้สัมภาษณ์ถึงอนาคตของบาโลเตลลี่ในตลาดนักเตะว่า ทีมจากอาหรับได้ยื่นข้อเสนอซื้อบาโลเตลลี่กับเราเมื่อวานที่ผ่านมาแต่เราตอบปฏิเสธพวกเขาไป เราแสดงท่าทีชัดเจนว่าไม่ต้องการที่จะขายบาโลเตลลี่ออกจากทีมขณะที่นิวคาสเซิลเป็นอีกสโมสรหนึ่งที่พิจารณาคว้าตัวเขาไปร่วมทัพแต่ถึงเวลานี้พวกเขายังไม่ได้ยื่นข้อเสนอใดๆอย่างเป็นทางการ เขามีค่าฉีกสัญญาที่ระบุเอาไว้แต่ผมไม่บอกตัวเลขกับพวกคุณหรอกนะ ซันชาร์กล่าวที่เล่นที่จริงกับฟาเนติกสื่อในตุรกี ขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท อินโก แปดแปด หรือคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลยครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ